เนี่ย
ไม่ได้ห่อ ทำทาขวัญทำขวัญค่ะ
เออ
สมสานาที่พระจินยินสะอ่อน กลมละพล จากมันดาแล้วกราบลงสามครั้ง
แมวเย็นบ่
อ้างน้อมคุณหลายล้นเจตพ่อแม่สมเพศนาคุณาหน่อยปล่อยไป
ขวดเบียร์เปล่าสิ
สมธิดาพิลาไหลคาแพงพันตื้อ คือบนบานบางบางใบแค่จีบแสงอาทิตย์ถูกต้องงามแย้มแก้มอุทัย ค่อยสลับรับไว้ใต้ฟ้าผาละอองไปพึกไปตามโค้งพ่อแม่ตนดอกสอนไว้ ในใจแจ้งแสวงหาทางจอบคุณธรรมมีประกอบด้วยถนอมไว้ดอกใสกาย อธิบายพ่อหูกตัญญูล่างบาปคุณแม่นุ่งสินตาบคุณแม่อาบน้ำหอนนอนแป้นแม่สะเน เฮหนห่องทรมานแขนตวงย้ำลูกวีดจากท้องสาแล้วจังว่ายัง หอนทางหลังทางหน้าไฟเผาเอาอูดจุดจีเนื้อพงเท่าทั่วกาย เอาลูกไงดอกใจดอกแม่คอยเบิ่งดูแลเสียงคอยถนอมกินจู เป็นเก็บไข่แม่หายามาใส่ย้ำลูกหัวแม่ก็หัวย้ำลูกไห้แม่ก็ไห้ แม่เพียงเลี้ยงดอกปิ้นปวง คอยพิจารแจงคะนิ่งน้ำทวนที่ใส่ข้านีน้ำนมเจ้าโทษแท้ ตั้งหักไหลแสนกับบ่อาจท้องถึงได้ แม่บอกสอนคงจำได้บ่เลือนคำพ่อกับแม่ ขั้นเพิ่นเว้าจังใดก็ให้เอาเด้อจังใส อย่าขืนเดือว่าหลวงเกิน นี่นะ เอาไม่ซะ